จะส่งไปรษณีย์ที่ทองหล่อลงมาไปรษณีย์หยุดเป็นวันหยุดราชการ ท่าทางจะต้องเดินยาว เดี๋ยวเข้าไปเอาของก่อน แล้วว่ากันใหม่ แต่เราเห็นแล้วล่ะเคอรี่ตรงรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์มี สงสัยต้องส่งตรงนั้นแน่เลย ต้องไปดูของก่อนว่าเยอะแค่ไหน เอ สถานีนี้มีแข็งเยอะเลย เดี๋ยวถึงวันพุธพฤหัสเด้อ อ้าวเป็นไฟโพส ไหนๆก็ออกมาแล้วไปดูเอ็มโคเทียหน่อย เดินเข้าจากประตูมา ก็จะเงียบเหงาหน่อย มันตรวจเครื่องเหมือนกันเข้าทางนี้ ไม่ลงไม่ลงใต้ดินตรงนี้ไปลงตรงนี้ดีกว่า วันนี้วันจันทร์นะคะเนี่ย ตามนโยบายของรัฐบาล ส่วนทั่วไปจะปิดหมด มีของกินเยอะแยะเลยไปดีกว่า ฉันไม่เดินเข้ามาหรอกนะที่นี่มันขายถูกกับเพื่อนก่อนไป ข้างนอกตรงนี้ก็จะมีส่วนขาย มีออเดอร์ น่ากินจังเลยอ่ะ เดี๋ยว ข้างนอกก็จะมีที่ร้านอาหารข้างใน ในการสั่งอาหารออกไหนดีอ่ะ อ๋อทางนี้ทาง นี้ทางออก ห่างกันคนละหนึ่งเมตรสองเมตร เข้าแถวเรียงกัน คิวแถว ที่หนึ่งคน ยืนสแกน ก็ยืนสแกนละข้างหลัง มาขอเดอร์อยู่ข้างหน้า อันนี้ก็จะมีตารางไว้ให้ แล้วก็จะมาสั่งตรงนี้ คนในร้านนี้ก็จะมีอาหารไทยด้วย